สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาที่ สาม ค่ะ สุวินทวงศ์ สี่สิบหก นั่นเองนะคะ พี่ๆขาวันนี้มีรถสายไฮบริดอีกหนึ่งคันค่ะเนี่ยคันนี้เป็น Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สวยๆเลย คันนี้ราคาตั้งขาย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะพี่ๆขานะคะคันนี้เรทผ่อนนะคะ เก้าพัน บาทนะคะชอบถูกใจคันนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันค่ะ คันนี้เป็นไฮบริดนะคะ ด้านหน้าโลโก้จะตกแต่งด้วยสีฟ้ามาให้ กระจังด้านหน้าเนี่ยได้เป็นสีดำนะคะ หล่อๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ตกแต่งด้วยสีฟ้าให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ได้มากับสีดำตัดกับตัวรถสีเทาหล่อๆเลยค่ะ คันนี้ล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ สวยใหม่มากเลยสำหรับคันนี้ ด้านข้างมีโลโก้ไฮบริดด้วยนะคะหูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลี่ยมคมสันต่างๆ ไม่มีรอยบุบเลยค่ะ กุญแจมาพร้อมกับ Smart Entry ให้นะคะ เดี๋ยวดูด้านใน พี่ๆดูด้านในได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เบาะหนังนะคะ ตึงๆเลยค่ะ สวยงามมากพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอด้านกลางนะคะ ได้มาเป็นแบบทัชสกรีนให้ด้วยนะคะคอนโซลต่างๆเนี่ยสวยสะอาดสะอ้านเลยนะคะตรงแอร์นะคะ ตกแต่งด้วยสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ส่วนตัวน็อตต่างๆเนี่ยพี่ๆดูได้เลย ไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆค่ะ สวยครบลงตัว มีคราบบ้างนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ รถเพิ่งเข้าเอามาให้ดูแบบเรียวๆก่อนเลยนะคะ แผงประตูต่างๆ เปิดได้กว้างเลยค่ะพี่ๆขานี่ค่ะเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ร่องน้ำซีลยางอยู่ครบทุกจุดสวยงามพร้อมมากสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆจ๋านะคะ เดี๋ยวมาดูที่เสาบี เสาบีค่ะน็อตทุกตัวนะคะ อยู่ครบไม่มีริ้วรอยใดๆเลยนะคะรถจดตรงปีตรงรุ่นเลยค่ะพี่ๆสบายใจได้เลยนะคะ การซื้อรถกับมือสองนะพี่ๆสบายใจได้เลยน็อตทุกตัวนี่ค่ะไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆค่ะ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลย ด้านหลังเบาะหนังตึงเปี้ยเลยค่ะ มาพร้อมกับแอร์แยกอิสระให้ด้วย ด้านล่างมีที่ชาร์จแบตให้เรียบร้อยค่ะนี่ค่ะสวยงามครบเลย น็อตนะคะของด้านหลังนะพี่ๆจ๋านะคะ ไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆค่ะลำโพงใหญ่เบ้อเร่อแบบนี้เลยมาพร้อมที่วางแก้ว ให้นะคะ ด้านหลังมีล็อกเด็กมาให้เรียบร้อยนะคะ ระบบความปลอดภัยเนี่ยถือว่าจัดมาให้เต็มแล้วสำหรับคันนี้นะคะเหลี่ยมคมสันต่างๆ ไม่มีริ้วรอยรอยบุบลักยิ้มใดๆเลยค่ะ รับประกันโครงสร้างให้ด้วยสำหรับคันนี้นะคะ หรือรถทุกคันของเพชรยนต์นะคะ ตรวจรถให้แล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการพี่ๆสบายใจได้เลย ด้านหลังกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ฝาท้ายจะยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะพี่ๆขานะคะ ถ้าชอบไฟฟ้าไปจัดตัวพรีเมียมหรือ Premium Safety ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัว จี อาร์ Sport ได้เลยนะคะ ด้านในนะคะสำหรับคันนี้เป็นแบบ ห้า ที่นั่งเบาะหนังตึงๆนะคะ ไปกันได้ สี่ถึงห้า ท่านสบายๆเลยค่ะนะคะ ด้านหลังมีถาด อ๋อไม่ใช่นะคะพี่ๆขานะคะด้านหลังตรงนี้นะคะ มียางอะไหล่ค่ะนะคะยางเอ่ออุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ รุ่นนี้จะไม่ได้เป็นยางอะไหล่แล้วนะพี่ๆขานะคะจะได้เป็นตัวเอ่อปั๊มลมนะคะ แล้วก็แม่แรงต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบคันเลยสำหรับคันนี้นะคะ รับประกันได้เลยว่าตัวรถโครงสร้างเดิมไม่มีชนแน่นอนนะคะ ด้านท้ายมีไฟส่องสว่างให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตัวน็อตด้านท้ายกันนะคะน็อตเนี่ยตึงเปี้ยเลยพี่ๆขานะคะไม่มีรอยงัดแงะขันไขเหลี่ยมคมสันของตัวน็อตต่างๆนะคะ ครบทุกจุดเลย เม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ร่องน้ำซีลยางสวยอยู่ครบไฟเดิมแท้นะคะติดตั้งมาจากโรงงานเลยสำหรับคันนี้นะคะ อ่าโลโก้ไฮบริดมีมาให้เรียบร้อยนะคะ สวยครบรอบคันเลยนะคะด้านข้างนะคะ ฝั่งขวาพี่ๆดูได้เลยนะคะ รถสวยงามมากนะคะยังไม่ได้ ทำการขัดสปาใดๆนะคะ รถเพิ่งเข้าเอามาให้ดูแบบเรียวๆเลยค่ะ นะคะ ตัวน็อตต่างๆ พี่ๆดูได้เลยนะคะน็อตไม่มีรอยงัดแงะขันไขด้านข้างมีวางแก้วให้นะคะมาพร้อมกับที่ด้านมือจับแบบสีโครเมียม กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะคะ สวยงามมากคันนี้ ด้านหลังเบาะหนังตึงๆเลยค่ะนะคะเบาะสามารถปรับพับได้นะพี่ๆจ๋านะคะปรับระดับได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ใช้ขนสัมภาระก็พับเบาะลงแบบนี้ได้เช่นกันค่ะพี่ๆนะคะสวยทุกจุดเลยนะคะใครที่หาเอ่อครอสตัวไฮบริดในราคางบ ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะคะพี่ๆขามาจัดคันนี้ไปได้เลย กุญแจ Smart Entry ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ามาดูด้านในนะคะ เม็ดอาร์ตต่างๆ ร่องน้ำซีลยางนะคะ ครบไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกลายเลยค่ะนะคะ ด้านข้างมีลำโพงให้นะคะ ใช้งานได้ง่ายๆเลยค่ะพี่ๆขาตรงนี้เป็นหูกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็เป็นล็อกประตูล็อกกระจกนะคะ ด้านมือจับนะคะนะคะ สวยงามพร้อมใช้มากๆสำหรับคันนี้ มีคราบบ้างนะคะ ฝุ่นบ้างเดี๋ยวเราดูแลจัดการให้ อันนี้เอามาให้พี่ๆดูแบบเรียวๆเลย นะคะโครงสร้างหลักๆนะคะน็อตทุกตัวนะคะ เหลี่ยมคมสันครบเลยพี่ๆจ๋านะคะไม่มีรอยใดๆเลยนะมาเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดูกุญแจได้เป็น กุญแจแบบรีโมทด้วยนะคะ ปุ่มนะคะ Engine Start อยู่ด้านนี้ อันนี้คือติดแล้วค่ะพี่ๆขาเครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะคะสำหรับคันนี้ หน้าจอนะคะไม่มีเตือนใดๆ เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบ กิโลเท่านั้นนะคะถือว่าใช้งานน้อยมากๆค่ะพี่ๆนะคะ สวยครบเลย อ่าหนูขอเบาเสียงนิดนึง หน้าจอด้านกลางได้เป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะคะ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยค่ะนะคะ Apple CarPlay Android Auto ใช้งานได้เกียร์ออโต้ Air Auto ได้ตัวเลขเป็นแบบดิจิตอลด้วยนะคะ ด้านล่างเป็นคอนโซลเกียร์นะคะโหมดกันลื่นมีมาให้ อี วี โหมดมีมาครบ Drive Mode มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ด้านกลางเนี่ยมีวางแก้วให้นะคะ แล้วก็ตรงกลางเกียร์เนี่ยนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำแบบ black gloss สวยงามมากนะคะ สวยๆเลยคันนี้ด้านบนพี่ๆดูได้เลยนะคะ ด้านบนนะ ไม่มีรอยเจิมแต่งใดๆค่ะ สวยครบทุกจุดเลยป่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอ๋อขออนุญาตยังไม่ได้ดูพวงมาลัยเลยพี่ๆขาพวงมาลัย multifunction นะคะ Cruise Control ค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียง วางสายรับสายผ่านพวงมาลัยได้เลย Airbag เจ็ด ใบ ด้านข้างนะคะ มีล็อกความเร็วให้นะคะ โหมดหน้าจอสามารถกดผ่านพวงมาลัยได้เลยค่ะพี่ๆนะคะ ใช้งานได้ครบครัน สวยเป๊ะเลยคันนี้ป่ะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปกันค่ะนะคะสำหรับใครนะคะที่มองหารถใช้งานนะคะ สายประหยัดสายไฮบริดเนี่ย คันนี้มี ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลลิตรเลยค่ะพี่ๆขานะใครชอบถูกใจคันนี้เดี๋ยวย้ำรุ่นอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ คันนี้ราคาตั้งขาย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆขาถือว่าได้รถปีใหม่มากๆเลย ใครชอบถูกใจคันนี้ติดต่อเซลล์แอนมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า นะคะ แจ้งติดต่อเซลล์แอนหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม แอดบ้านเขียวได้ที่เบอร์โทรได้เลยสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ